กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เหลือสองคนสุดท้ายน้องอันกับน้องน้ำส้มนะครับจะเป็นผู้ตัดสินว่าจังหวัดไหนจะเข้าไปชิงชนะเลิศ
เอาเรามาดูนะฮะเดี๋ยวฟังตัวแทนนะฮะจากฝั่งของจังหวัดสงขลาก่อนคุณวุฒิเพชรหนูเศษนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลนาสีทองสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ใกล้แล้วพี่หนึ่งล้าน
พัฒนาศูนย์เด็กเล็กครับ
ศูนย์เด็กเล็กนะพี่นะ
ครับผม
โอเคขอให้โชคดีได้ไปถึงสุดท้ายนะครับพี่ครับ
ทางฝั่งชลบุรีคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้วครับคุณศิริพรปิ่นล่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ของเรา
สวัสดีค่ะจะนำไปสมทบทุนนะคะร่วมสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จแล้วก็พัฒนาถนนภายในวัดใหม่อยู่สงัดค่ะ
ก็ดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะได้เข้าไปชิง
เตรียมเพลงอะไรมาจ๊ะน้องอัน
หัวใจทศกัณฐ์ค่ะ
หัวใจทศกัณฐ์ของแคทริยาป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
น้ำส้มล่ะคะ
เพลงจดหมายจากบ้านนอกค่ะ
ของ
คุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เอาละครับมาดูกัน
จดหมายจากบ้านนอกครับน้ำส้มชลบุรี
จากถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมา เป็นภาษาบ้านนอกถึงใคร คนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอก คนบ้านนอกคะนึงหา ห้าปี ที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอ กลับมา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญา เต็มใบ โปรดกลับคืนมาถิ่นเก่า อย่าคิดลองเงา ให้ใครเขา ว่าได้ เพราะความ เป็นห่วงด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลื มบ้านไรไพรสน เพื่อนเอ่ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา ซ้ำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา ขออภัยลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
อ่า
น้ำส้มเป็นคนเสียงดีเสียงหวาน ส่วนของน้องอัน น้องอันเลือกเพลงมาดีมาก แล้วเพลงนี้ทำให้ตัวเองได้โชว์มากๆนะคะวันนี้ขอชมสงขลาเพราะทั้งหมดทำการบ้านมาได้ดีมากๆนะคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
พี่
น้ำส้ม
น้ำส้ม
อาจจะเกรงนิดๆเพราะคะแนนตามหลังอยู่เสียงอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับน้องอันเสียงเข้มคมชัดเจนก้องกังวานนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็เข้ากับบุคลิกของตัวเองด้วย
รถแรกๆเนี่ยน้ำส้มอาจจะมียืดมีอะไรสักนิดนึงแต่ว่าพอหลังจากนั้นเขากลับตัวได้ทำดีเลยแหละนะคะส่วนน้องอันนะคะอารมณ์เพลงอาจจะเบาไปนิดนึงพี่อยากให้มันประชดประชันมากกว่าอีกสักนิดนึงแต่วันนี้เป็นจุดพลาดที่แบบเล็กน้อย
อ๋อ ครับ เล็กน้อยเล็กน้อย
เพราะถึงไงทั้งคู่ก็ทำให้หนูประทับใจอยู่ดีชอบครับ
ครับ ครับ
น้ำส้มก็เสียงหวานร้องดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับเสียงหวานลันทดได้ใจมากๆในวันนี้นะครับน้องอันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็ร้องดีเหมือนกันแล้วก็พี่ชอบความดุดันนะครับความเชื่อมั่นจะฝากไว้ในเรื่องของความเชื่อมั่นเขาบอกว่าหากเราเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง
ครับ
เธอจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามที่สุดแม้เธอจะไม่มีแจกันก็ตามที ภาษาจีนเขาบอกไว้ว่าลื่อเตี่ยอ่อยใจลื่อกากีฮ่าลื่อบ่อหวยพวกก็บ่อเสียงกัง
ถ้าเอาเสียงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมชอบเสียงน้ำส้มมากกว่า
นี่ไงเสียงน้ำส้มม
เพราะว่า
เนื้อเสียง
า
เสียงเนื้อเสียงเขาค่อนข้างหนาสมบูรณ์แล้วก็ใสเนื้อเสียงน้องอันเนี่ยเป็นเนื้อเสียงที่ดีแต่ยังไม่โดดเด่นแต่การปรุงอ่ะ
ครับ อืม
น้องอันปรุงได้ดีกว่า
อ๋อดีคนละด้าน เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูคะแนนว่าใครจะชนะเข้าไปชิงเลยนะฮะแต่ตอนนี้เรามีโชว์พิเศษครับแชมป์ของเราหมาดๆเลยคุณหนุ่มจะได้ร้องเพลงคู่กับเบนชลาทิศ
อ่า อ่า
นั่งปลดปล่อยความคิด ไปกับลมกับฟ้า ให้ใจที่มันอ่อนไหวจากความรักได้พักผ่อนคลายสักบ้าง จะได้ไตรตรองดูให้ดี สิ่งที่อยู่ในใจข้างข้าง ฉันควรทำอย่างไร กับรักที่ไม่มีทาง
อยากรู้ว่าจะมีใครไหมที่มีความรักแล้วต้องเก็บเอาไว้ และเมื่อได้พบที่ไร ถึงแม้ดีใจก็ต้องฝืนทำตัวเหินห่างทั้งที่หัวใจอยากบอก แต่ก็ดูเหมือนมีอะไรมาขวาง จะต้องทำอย่างไรกับรักที่ไม่มีหนทาง
แม้จะรักเธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้เหินห่าง
ทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้ ว่า เธอสูงเกินจะไป และเธอคงไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ถึงแม้จะไม่มีหวัง
เพราะเพราะเธอ
สูงเกินจะไป และเธอก็ไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ ถึงแม้ไม่มีความหวัง ก็ได้แค่มองดูเพราะเขาทำได้เท่านั้น
สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์ เครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ รองเท้าโกซิตี้ ไทยประกันชีวิต กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงฟิตเน่คอฟฟี่เซฟ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ